สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับก็ เมื่อวานเนี้ยผมยกให้เป็นวันของน้องโยเกิร์ต Day เลยก็ได้นะครับเพราะว่าน้องโยเกิร์ตเนี่ย ได้มีโอกาส ทำภารกิจของ ที่ Official กำหนดมาให้นะครับว่าให้ น้องยึด โซเชียลมีเดียในส่วนของ แฟนเพจ BNK48 ได้ 1 ชั่วโมงนะครับน้องก็ออกมาทำโน่นทำนี่ต่างๆมากมายเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะมาพูดถึงตรงนั้นเนี่ยผมขอย้อนประวัติไปถึง น้องโยเกิร์ตในช่วงแรกๆที่เข้าวงมาก่อนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีว่า ก่อนที่โยเกิร์ตจะ ฉายแสงอย่างทุกวันนี้ได้เนี่ย น้องเจออุปสรรคมาเยอะมากนะครับตั้งแต่เข้าวงมาใหม่ๆเนี่ยก็โดน คนที่เป็นใครก็ไม่รู้เหยียดน้องว่าน้องเข้ามาได้อย่างไรนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอสอบวัดระดับการร้องเพลงครั้งแรกในคลาสเนี่ยก็ถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 19 ซึ่งก็คืออันดับสุดท้ายของรุ่นนั่นแหละนะครับแล้วก็ มีเรื่องของสุขภาพเข้ามารบกวนอีกนะครับน้องมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกสันหลังเป็นโรคแบบเดียวกับจูเน่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกครั้งที่น้องเต้นทุกครั้งที่น้องกระโดดเนี่ยมันเจ็บปวดนะครับมัน ในภายใต้รอยยิ้มของน้องเนี่ยมันแฝงไปด้วยความเจ็บปวดมากมายในการเต้นนะครับก็ เป็นอุปสรรคที่โอ้โห เหนื่อยมากๆนะครับแต่ว่า น้องก็เก่งนะน้องก็ผ่านมาได้ทุกอย่างจริงๆจนตอนนี้ก็เป็นนิวโยเกิร์ต ที่แข็งแรงอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับถ้าใครเคยดู โฆษณาเนี่ยมันจะมีโฆษณาชิ้นหนึ่งที่เขาบอกว่า มันจะมีเด็กๆไปเล่นอย่างโน้นอย่างนี้แล้วเขาก็บอกว่ายิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ผมว่ามันใช่เลยนะไอ้คำว่ายิ่งเลอะเนี่ยคำว่าเลอะเนี่ยมัน ถ้าในไอดอลเนี่ยมันน่าจะหมายถึงอุปสรรคเนี่ยแหละนะครับพอมีอุปสรรคเข้ามาเยอะๆพอเราผ่านมันไปได้เนี่ยมันก็ทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็ ทำให้เวลาเราเจออุปสรรคอื่นๆเข้ามาเนี่ยเราก็มีสติ มีอะไรมากมายทำให้ เราผ่านมันไปได้อีกเรื่อยๆนะครับคล้ายๆกับ นักมวยอะครับผมว่าโยเกิร์ตคล้ายๆนักมวยก็คือช่วงแรกเนี่ยเหมือน ขึ้นเวทีใหม่ๆเนี่ย อาจจะตื่นเต้นนะครับว่าเป็นนักมวยหน้าใหม่แล้วก็โดนคู่ต่อสู้แยบต่อยต่อยต่อยไปเรื่อยๆจนมีอาการเป๋บ้างเมาหมัดบ้างอย่างโน้นอย่างนี้นะครับแต่ว่าพอสักพักแล้วเนี่ยก็เริ่มเรียนรู้ที่จะ พิงเชือกหลบหลีกแล้วก็ ออกหมัดโต้ตอบบ้างจน กลายสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นผู้ชนะน็อกแล้วก็ ชนะเลิศมาในที่สุดนะครับผมมองว่าโยเกิร์ตเป็นแบบนั้นจริงๆนะน้อง พัฒนาน้อง ใช้ประสบการณ์เนี่ยพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เมื่อวานนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมเห็นเลยว่า น้องโยเกิร์ต ใช้ประสบการณ์ที่เรียนรู้สะสมมาเนี่ย ทำให้น้องผ่านเหตุการณ์ร้ายๆไปได้อีกครั้งนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีแล้วครับว่าน้องเนี่ยได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ มาดูแลในส่วนของแฟนเพจ BNK48 1 ชั่วโมงถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือยึดเพจนั่นแหละนะครับซึ่ง ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับกับการที่น้องจับสลากแล้วได้ยึดเพจ ในส่วนของเพจ BNK48 เนี่ยเพราะว่า ตัวของแฟนเพจเนี่ยมันทำอะไรได้หลากหลายมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมมองว่ามัน ทำได้วาไรตี้ทำได้ หลากหลายกว่าในส่วนของ Twitter หรือว่า IG นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ถ้าโยเกิร์ตออกมาไลฟ์เนี่ย จะทำให้มีผู้คน ตกน้องโดนน้องตกมากขึ้นคือหมายถึงว่าอาจจะ เอาน้องเป็นโอชิได้หรือเป็นคามิโอชิได้เลยนะครับเพราะว่า ถ้าใครเคยได้ดูน้องไลฟ์ ในแอปพลิเคชัน iAM ในส่วนของตัวเองเนี่ยน้องทำไลฟ์ออกมาได้ดีมากจริงๆนะครับมันก็จะเป็นโอกาสดีที่น้องจะเพิ่มฐานแฟนคลับของตัวเองได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือ พอถึงช่วงใกล้เวลาจะไลฟ์แล้วเนี่ย มัน Facebook มันมีปัญหานะครับระบบมันล่มหรืออะไรก็ไม่รู้ทำให้กดไลฟ์ไม่ได้นะครับซึ่ง โอ้โหถ้าผมเป็นโยเกิร์ตผมก็ใจแป้วนะมันแบบโอกาสดีๆลอยอยู่ตรงหน้าแล้วอะ แต่แบบ อีกก้าวเดียวอะจะได้แล้วแต่มันไม่ได้นะครับก็ ผมมองว่า มัน hurt พอสมควรนะครับก็หยก hurt ไม่ใช่นะครับก็ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นน้องโยเกิร์ตคุณจะทำอย่างไรนะครับ ผมมองว่ามันมีบางคนนะที่แบบมองทุกอย่างเป็นเรื่องแย่ไปหมดนะครับพอเกิดเรื่องอย่างนี้เนี่ยจะต้องแบบตีอกชกหัวตัวเองฟาดงวงฟาดงาด่า official เป็นบ้าด่า โอ้ระบบ Facebook ล่มห่วยแตกโถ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 พิมพ์ถอถุงล้านตัวอะไรอย่างเงี้ย มันมีคนแบบนี้เยอะในสังคมนะครับแต่ ไม่ใช่โยเกิร์ตนะครับสิ่งที่โยเกิร์ตทำเลยก็คือใจเย็นๆแล้วค่อยๆแก้ปัญหากันไปนะครับเมื่อไลฟ์ไม่ได้ก็ลอง ลองใหม่ดูเรื่อยๆถ้ามันไม่ได้อีกก็พิมพ์อย่างอื่นแทนนะครับแล้วก็สุดท้ายพอไม่ได้จริงๆน้องก็ออกมาพิมพ์ ให้ทุกคนรับทราบว่ามันไลฟ์ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในแอปพลิเคชันของตัวเองก็ว่ากันไปนะครับซึ่งนี่คือการแก้ไขปัญหาที่ผมว่า โยเกิร์ตฉลาดมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดโยเกิร์ตโพตีอะไรโวยวายนู่นนี่นั่นเนี่ยมันจะทำให้ คนมองน้องในแง่ลบเพิ่มไปเยอะมากๆนะครับแต่ว่าน้องเลือกที่จะใจเย็นแล้วก็พิมพ์อธิบาย ให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็ให้ไปหาน้องที่แอปพลิเคชันในแอมแทนเนี่ย ซึ่งมันผมว่ามันเป็นผลดีมากๆเลยนะครับคนที่ตามน้องโยเกิร์ตอยู่แล้วก็ อยากที่จะให้กำลังใจน้องมากขึ้นก็ตามไปดูน้องไลฟ์มากขึ้นส่วนคนที่ไม่เคยคิดจะติดตามโยเกิร์ตมาก่อนพอเห็นแบบนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ย น้องมันไลฟ์เป็นยังไงบ้างวะ คือเรารอดูในเพจ BNK แล้วน้องมันไลฟ์ไม่ได้ไหนลองตามไปดู น้องใน แอปพลิเคชันในส่วนของน้องเองดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับน้องก็ได้คน ตามเข้าไปดูเพจ ในแอปพลิเคชันในไลฟ์ของน้องมากมายเลยนะครับหน้าที่ของน้องต่อจากนั้นอย่างเดียวเลยก็คือทำไลฟ์ให้มันออกมาสนุกสนานให้คนเข้ามาดูแล้วชื่นชมในตัวน้องนะครับซึ่ง ผมว่าหลายคนที่ไม่เคยดูไลฟ์ของน้องโยเกิร์ตมาก่อนเนี่ยน่าจะชื่นชมกับไลฟ์ครั้งล่าสุดของน้องโยเกิร์ตเมื่อวานนี้ทั้งสองครั้งนะครับน้อง ทำออกมาได้สนุกสนานจริงๆนะครับดูแล้วแบบเพลิดเพลินบันเทิงใจมากๆนะครับก็ต้องบอกแหละว่า ถึงอุปสรรคมันเยอะแต่มันก็ช่วยเติมเต็มประสบการณ์จริงๆนะครับผมว่าเด็กคนนี้ เจออุปสรรคมากมายและอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยก็ทำให้มันกลายเป็นประสบการณ์ที่หล่อหลอมให้ น้องโยเกิร์ตโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นไอดอลที่สมบูรณ์แบบในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับน้องโยเกิร์ตนี้เป็นอนาคตของวง BNK48 แน่ๆนะครับผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องโยเกิร์ตด้วยกันละกันนะครับส่วนผมก็ ยกน้องให้เป็นโอชิของผมไปแล้วเรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ